หนูขอชิมนิดเดียวได้ไหมล่ะ
เราทำไมกินนมสดของหนูทำไมอ่ะ
ขอชิมหน่อยเดียวเอง กินคนเดียวให้อ้วนเป็นยักษ์เป็นมารเลยหรือไง
หน่อยเดียวคือยังไง
นี่ ดู
เดี๋ยวล่วงพี่สัน
ไอ้ชิ้นหกใส่หัวคราวนี้แหละ
ฟ้าอร่อยอ่ะ
ฮะวิ่งลงมา
กำลังลดอยู่นะ
เกี๊ยวอ่ะ
เกี๊ยวกินไม่ได้ลูกหนูเป็นหมาอยู่
เราเป็นคนกัน
เราเป็นคนก่อนเหรอ
หนู
แป๊บนึงมาพูดนะมึงนี่แหละหมา มึงนี่แหละหมา
หนูต้องบำเพ็ญเพียรก่อน
เหมือนแม่แม่ เหมือนแม่แม่เหมือนแม่แม่ก็เป็นหมา
เขียว
ว่าเป็นประจำเดือน
ก็เป็นหมา
กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสดชื่นมาก
แม่แม่ก็คือเมื่อก่อนเป็นงูขาวงูเขียวแต่บำเพ็ญเพียร
ปกติเป็นคนไม่ชอบกินขนมหวานนะ
อุ้ยเดี๋ยว เหมือนใครตดใส่หน้า
เอาเกี๊ยวเข้ากล้องหน่อย
แม่ไม่มีลมนะคะแม่มีแต่น้ำ
ไม่ทันเอาเกี๊ยวเข้ากล้องหน่อย คนคิดถึงเกี๊ยว
เกี๊ยวคุยกับแม่หน่อย
ทำไมมันไม่รักแม่แล้ว
อ่ะ ศพแม่
ทำไมไม่รัก
มันเอาเท้ายันเลยอ่ะดูดิ เอาไงอ่ะ
เกี๊ยวยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้มยิ้มยิ้ม
อยากกระตุกผมแม่นะคะลูก
หลุดลงมาคือจบแล้วนะ
แม่ไม่มีแรงจะทำต่อแล้วนะ
รอที่ภูเก็ตได้เลยค่ะ แต่ก็สังเกตว่ามันก็บวมขึ้นจริงๆ จากเมื่อวาน
หน้าเหรอ
ตัว อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเผลอเลอกินน้ำแป๊บน้ำอัดลมบ่อย แต่เราก็กินโค้กซีโร่ตลอด น้อย
เยเตอร์ฉันบูลลี่ได้คนเดียวเพราะเป็นลูกสาวฉัน เธอไม่มีสิทธิ์บูลลี่
ทำงานหนักแล้วอยากกินอะไรก็กิน
อย่ามาบูลลี่
ลดละลดละ แต่มามีดุ
บูลลี่แม่โอ๋
มามีมามี
อย่านะคะแม่สับ
มามีมามีดุ
แม่จริงบูลลี่
แม่เขาสับอยู่ค่ะ
มามีโปะ
บอกว่าแน่จริงบูลลี่แม่โอ๋ดิ
โดนแน่
เขาก็ซื้อขนมแบบประชดสุดๆเต้ยกินขนมลูกกินเถอะเดี๋ยวจะจริต สะโพกใหญ่กว่าฉันอีกเต้ย นั่นแหละป้า
เขาเป็นสะโพกสลาตันป่ะแม่
ตาจะปิดให้ได้ ตาถึง
แม่โอ๋
นาเดียน้ำอะไรอ่ะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่สีม่วงเนี่ยเหรอ
ใช่ลิ้นจี่ลาเวนเดอร์ดูน่าจะดีกว่ามะนาว
งือ Hi พี่ฟ้า from ฟิลิปปินส์มา Hi ฟิลิปปินส์
จะแกะให้นาเดียนิดนึงเดี๋ยวสิ้นลมก่อน เดี๋ยวสิ้นลมทำผมไม่หมดไม่ทัน
สวัสดีจ้ามาลัย
อุ้ย มันคือทรงไดโนเสาร์อะเนี่ย
กลับมาหรือยังกลับมากรุงเทพหรือยังหนู
อืม
แม่เคยทำไดโนเสาร์ไหม
ใช่ไดโนเสาร์ ในยุคนั้นเลย
ฮัลโหล from
อืม
Puerto Rico
อแพททอซอรัส
โค้กซีโร่มันโกหกจริงเหรอ
แรปเตอร์เดี๋ยว ชื่นใจมากๆแมวมังเกิน
เอ้ยคู่จิ้นมาเนี่ย
ฉันกลัวมันตายซะก่อน
ใช่ปะเนี่ย
ฉันกลัวมันอยู่ฉันกลัวมันอยู่ไม่
ชอบ
ใช่ปะเนี่ย
ถึง ฉัน กลัวอยู่ไม่ถึง
ชอบปะเนี่ย
แม่นาเดียต้นฉบับชอบปะเนี่ยให้คนฟังหน่อย
ชอบปะเนี่ยเร็ว
ใช่ปะเนี่ย วันนี้ไม่ค่อยมีแรง โปรดเห็นใจแม่เถอะ
แล้วทำไมไม่เอาลิควิดทาเล็บอะ
ขอค
เดี๋ยวดู
ดอก
ำขอคำนึงได้ไหม
มาเลยโดนตีแน่
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ออกมา ขึ้นไปข้างบนเลย
ขอคำหนึ่งไหม
กัดหัวลูก
อ่ะมาละแม่เปียดื้อเสร็จละ
มาเลย ออกมา
ลูกค้าบอกดีไซน์ตามนี้เลยนะคะ hair stylist
อย่า
พี่ซันเขาบอกว่า
ไม่ค่ะตามลูกค้าส่งรูปมานั่นแหละ
พี่ซันเขาบอกว่า
เปียเดียวก็เปียเดียว
หนูสวยเหมือนผู้หญิงเลยค่ะ
เออ ก็แต่งหญิงแต่ละวันนานมากนะคะ
ไม่โป๊ะอิงฟ้าไม่โป๊ะแม่ยืนยัน
ใช่
อิงฟ้าความโป๊ะเท่ากับศูนย์
กับศูนย์
อืม
มึงก็ไม่สวยกูก็ไม่สวย
มองตรงไหนปากกามาวง
เพราะฉะนั้นวงกลมเท่ากับศูนย์ค่ะ
ใช่
มาละเปียดื้อเปียใจมาละ
ใส่อีกไหมล่ะ
ให้นางเปลี่ยนชุดไหม
ใส่อีกไหมคะมีผมเหลือนะคะลูก
เปลี่ยนเลยเหรอแม่สักสี่ครึ่งมะ
มันต้องยาวอีกสักหน่อยไหมแม่
ไม่ฉันจะ
เออมี
แม่นาเดีย
ลงตัวอีกไง
อีกนะเอาไหม
มันสั้นไปนิดนึง
โอ้ยไม่ไหวนะอ้วนอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ้าว
หนักหัวไม่ไหว
ไม่แล้วคันนี้หรือยังจะใส่จะลงตัว
ก็เสื้อเหลืองเรื่องอยู่นะ
กูเปิดประตู
ก็ได้นะแม่น่ารักนะ
ไม่เมื่อกี้ก็เห็นเขาเปิดประตูอยู่สามรอบ
เสื้อเหลืองเรื่อง
น่ารักนะ
ก็บอกเปิดผิวไงเขาบอกวันเนี้ย
เป็นเผยผิวใส
เออ
ตึกจีน
อุ้ยเมื่อกี้น่ารักอ่ะ
ค่ะเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวสอนสักสี่ครึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนนะ
เหมือนพี่พลอยเลยไปซื้อเมื่อกี้
เออ
เพราะว่า ชุดงาน
สาว4:20แต่ไม่น่าลงตัว
แล้วพลอยไพลินจะเป็นไหมอะ
เป็นอะไร
พี่ซันไปเอาไปไม่กินละ
มา
ลดน้ำหนักพอ พอหายอยาก ไม่เอาแล้วก็ได้
ก็ฉันบอกแล้วว่านางกินสองคำเต็มที่ที่เหลือคือกูอีสัตว์
ไม่กินแล้วก็ได้ ว่าง
พร้อมค่ะพร้อมค่ะคุณอิงฟ้าพร้อม
แจ็คเก็ตลายเหมือนผ้าห่มแรงมาก
อะไรนะ
ก็บอกหนูแจ็คเก็ตลายเหมือนผ้าห่มแฟนคลับซื้อให้นะอย่ามานะ
เอ อ
อืม
โอริจี้นะ
อบริจีอบริจี
เออบริจี้
ปีนี้เป็นกระเทยอบริจีปีเป็นแรก
<laughs>
อุ๊ย <laughs> เลย
แรงมาก
เราจะไปแล้วนะ เราไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ วันนี้ใครแฟนคลับคนไหนที่พกกล้องมาถ่ายรูปพี่ฟ้าเผื่อด้วยนะ ทุกวันนี้ไปถ่ายรูปเอง แฟนคลับถ่าย เพราะว่าถ่ายสวยว่าถ่ายแล้วก็โหลดแอป fake แอปมานะ ใส่คิสหรือไม่ก็ฮอลลีวูด
ปัดขวานิดนึงปัดขวานิดนึ
ปัดขวาปารีส
ง
ไปละ